ครับบริเวณนี้นะครับเป็น มาถึงแล้วนะครับ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดนะครับของ เอ่อดอยถ้ำตุ๊ปู่ นะฮะก็ คณะของเราก็ขึ้นมาถึงนะครับ ก็มีการเจอ แร่นะครับ เล็กน้อย แร่นี้เป็น แร่ พรวงนะครับไม่แน่ใจ <laughs> แต่ก็สวยงามครับ เรา จะเอาวางไว้ที่นี่แหละฮะไม่เก็บลงไปครับ ถึงแม้ว่าจะลงไปข้างล่างจะมีมูลค่าหลายล้านบาทนะฮะแต่เรา ยังเก็บรักษาไว้ที่นี่นะครับ นะฮะยืนยันนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ จาก ไกด์ของเรานะครับ คุณสุรชาตินะโทษนะครับ จากมุมจากตรงนี้นะครับ จะมองเห็น บริเวณศาลากลางจังหวัดนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับนะฮะ ศาลากลางจังหวัดในเมืองนะครับ ในเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น บริเวณด้านนู้นนะครับ หรือข้างบนเนี่ย ไม่มีส่วนไหนที่เป็น ลานจอดฮอเลยนะครับ ก็จะมีลานจอดฮอเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นน่าจะเข้าใจว่าเป็นฮอบังคับวิทยุนะฮะ ที่สามารถจอดได้ดูแล้ว อุ้ยโอ้โหนะฮะนี่ฮะ ระมัดระวังระมัดระวังนะครับ เล็กน้อยนะครับผมจะขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ ขออภัยนะครับเจ้าที่เจ้าฐานครับ ขอขึ้นมาสำรวจนะครับ อันนี้นะครับ เอ่อเอ่อเนี่ยหนูน้องเอิญครับหมดแรงอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> หมดแรงแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเรา ชมกัน เอ่อตรงนี้เป็นบริเวณสูงสุดนะครับ สูงสุดผมจะเอาวิวสูงๆให้ดูนะฮะ ดูวิวสูงๆนะครับ เป็นบริเวณที่ น่าจะเป็นจุดสูงสุด บริเวณนี้น่าจะ ติดตั้งอุปกรณ์อะไรได้นะฮะ ถ้ามี เสาสัญญาณมีอะไรนะฮะที่ขออนุญาตแล้วก็ ทำให้มันกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ เป็นจุดที่สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นจุดที่สวยงามทีเดียว นะฮะ นี่เป็นป่านิดนึงนะครับ บริเวณโดยรอบ นะครับ ก็ ให้ได้ดูนะครับว่าข้างบนเป็นไงนะครับ การสำรวจ ตรงนี้นะไอ้ตรงเชิงงอนทางนู้นขึ้นไปไม่ได้นะฮะ น่าจะน่าจะสูงเกินไป สูงเกินไปนะครับมีมีอีกชะง่อนหนึ่งที่อยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้เป็นจุดสูงสุดจาก เขาทั้งสามลูกนะครับ ครับก็ ปิดทริปนี้นะฮะด้วยความสมบูรณ์แบบ เอ่อเป็นจุดที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลไป จากตรงนี้เจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบเมตรนะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบเมตร ก็เข้าใจว่ารวมจากด้านล่างขึ้นมาอีกขึ้นอีกประมาณสักราวๆสัก สี่ร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรนะฮะขึ้นมาจุดจุดนี้นะครับ ข้างบนตอนนี้แดด แรงฮะ ไม่หนาวสูงก็ไม่หนาวครับร้อนครับ ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ